รักองค์สมมุติในพระหริหระพระมหาเทวราชเจ้า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มโนน้อมนมัสการพระชินสี มหามุนีโลกนาถจอมศาสดา มโนน้อมนมัสการพระธรรมา ที่พระตถาคตเจ้าทรงตรัสรู้ กราบพระสงฆ์สาวกบุตรสุดประเสริฐ พระอรหันต์ผู้เลิศคุณบุญญราศี อีกมหาเทวเจ้าเหล่าบดี เทวนารีพระสติทุกพระองค์ ขออัญเชิญปวงเทเวศทุกเขตขันธ์ พระเทวันทุกชั้นฟ้ามาเสริมส่ง อีกบุรพกษัตราทุกพระองค์ เสด็จลงโรงพิธีดิถีชัย ด้วยวันนี้ข้าพระบาทประกาศคุณ องค์มหาเทพผู้การุณอันยิ่งใหญ่ พระหริหระเจ้าแห่งชาวไทย ด้วยสำนึกในชีวิตตรึกจิตตรอง หล่อพระรูปสถิตไว้ในศาสนา เป็นหลักชัยให้ประชาชนทั้งผอง ได้ไหว้ดีพรีถูกตามคันลอง ได้สนองเทวคุณค้ำจุนมา ขออำนาจพระพุทธองค์จงปกปัก ขออำนาจพระธรรมจงรักษา ขออำนาจพระสงฆ์ทรงศีลา คุ้มครองข้าอย่าประสบพบโพยภัย ขอเทวะพระบารมีจงแผ่กว้าง จงอย่าร้างยศสุขทุกสมัย โรคาทุกข์จงนิราชวินาศไป ประสบชัยในชีพตนพ้นบ่วงมาร ขออำนาจกรรมดีที่เพียรสร้าง จงสว่างกว้างไกลในสังสาร ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เบิกบาน สุขสรานในกุศล พ้นทุกข์เทิน